คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน ไม่เคยได้จับเงิน ยิ่งแก่ยิ่งเก๋าก็เป็นผู้เฒ่าทองคำ ยิ่งแก่ยิ่งขำก็เป็นผู้เฒ่าอายุยืน ยิ่งแก่ยิ่งเก๋าก็เป็นผู้เฒ่าทองคำ ยิ่งแก่ยิ่งระยำ ผู้เฒ่าเก๋าเจ้ง หมดสภาพทั้งคู่ครับพี่น้อง <laughs> ฮ่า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  เนี่ย คุณแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ ไม่ได้ปิดบังจะหมายถึงใคร เพราะได้ลงภาพหน้าตาสองผู้เฒ่าเอาไว้ชัดเจน แต่ถ้าใครยังไม่เห็น แค่อ่านปุ๊บก็คงจะนึกหน้าออกกระมัง อ้อ และกรณีที่นายสหัสวัตรคุ้มคง สสชลบุรีเขตเจ็ดพรรคประชาชน โพสต์ Facebook ด่ากองทัพส้นตีนนั้น คุณแอ๊ดศิลปินแห่งชาติก็ไม่ละเว้น ผมคิดอยู่นานว่าจะโพสต์หรือไม่โพสต์ดี แต่ก็เลือกที่จะโพสต์ในที่สุด คำขอโทษก็เรื่องหนึ่ง แต่ทัศนคติที่คุณสหัสวัตรยังคงมีอยู่ในใจ มันจะหมดไปหรือไม่ผมไม่รู้ แต่ที่แน่ชัด มันบ่งบอกว่าภายในพรรคประชาชนคิดอย่างไรกับทหาร ผมอยากเตือนในฐานะผู้รักชาติและประชาธิปไตย ที่จะมีคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณนำพาให้เกิดขึ้น ทางที่ดีคือต้องให้ทางพรรคประชาชนกลับมาทบทวนว่าทหารมีไว้ทำไม อันเป็นคำพูดของอดีตผู้นำพรรคคุณที่สะกิดใจผมมาโดยตลอด อะไรที่คิดผิดคิดใหม่ได้ครับ พรรคคุณมีคนเก่งๆเยอะ อย่างคุณช่อ คุณธนาธร คุณเท้ง ผมว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจได้เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองเกิดสภาวะสงครามขึ้น ไปถกกันและแสดงออกมาให้ชัดเจนอย่างลูกผู้ชาย มันไม่ใช่การเสียหน้า ถ้าเทียบกับชายชาติทหารที่เขายอมเสียสละชีพ เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ด้วยความปรารถนาดีจากคนแก่คนหนึ่ง ผู้ห่วงใยชาติทหารหาญและประชาธิปไตยในเมืองคนรุ่นใหม่ แอดคาราบาว สิบหกทับสามสอง จปรยี่สิบเจ็ด เอาละ จะเชื่อไม่เชื่อคำเตือนของคนแก่ก็สุดแท้ แต่ที่ผมเห็นจะเชื่อขนมกินก่อนเลย ก็บรรดานักร้องเรียนทั้งหลาย คงไม่ปล่อยให้นายสหัสวัตรลอยนวลแน่ ครับ วันก่อนเห็นข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแพทองธารชินวัตร ได้ประชุมติดตามมาตรการจูงใจทางภาษี และแคชรีเบต เพื่อสนับสนุนผู้ผลิตภาพยนตร์ไทย ในว่าเป้าหมายสำคัญของนโยบายนี้ คือต้องตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย และต้องสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ คุณแพทองธารบอกว่า ขณะนี้กระทรวงวัฒนธรรมอยู่ระหว่างเปิดรับฟังข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะภาคเอกชน และจะมีการเปรียบเทียบกับมาตรการที่เคยให้แก่ผู้ผลิตภาพยนตร์จากต่างประเทศ ที่เข้ามาถ่ายทำในไทย ซึ่งเคยให้สิทธิ์แคชรีเบตสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้การออกแบบมาตรการสนับสนุนผู้ผลิตไทยเกิดประโยชน์สูงสุดต่อระบบอุตสาหกรรมภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผู้เขียนบทผู้ตัดต่อผู้ทำกราฟิก และแรงงานเบื้องหลังอื่นๆ ที่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้และมีโอกาสในการจ้างงานเพิ่มขึ้น กระทรวงเตรียมมาตรการเงินสนับสนุนให้เปล่าหรือเรียกว่าแกรนต์สำหรับกระบวนการผลิตภาพยนตร์ไทย โดยจะพิจารณาให้ครอบคลุมทั้งรายเล็กรายกลางและรายใหญ่ รวมถึงบุคคลที่มีความสามารถแต่ขาดเงินทุนในการที่เริ่มงานสร้างสรรค์ การออกมาตรการต่างๆเหล่านี้จะเป็นการยกระดับวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยได้อย่างกว้างขวาง สร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้เป็นอย่างมาก ขอให้เชื่อมั่นว่าทางกระทรวงได้ยกระดับและพัฒนาทั้งระบบ Ecosystem เพื่อให้ทุกๆองค์ประกอบขับเคลื่อนไปด้วยกันได้อย่างเข้มแข็ง และแข่งขันกับนานาประเทศได้ และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทยอย่างแท้จริง ก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าสำหรับผู้สร้างผู้กำกับ แต่ก็ไม่อยากให้ตั้งความหวังสูงไป เพราะเรื่องการให้เงินสนับสนุนทำหนังของภาครัฐนั้น มีมาทุกยุคทุกสมัย เพียงแต่ผู้กำกับตัวเล็กไม่เคยได้จับเงิน คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน